ก็เป็น ทาจิกิสถานจะเป็นคนยิงก่อนนะครับ ซ้ายสุดเมื่อสักครู่นะครับผู้จัดการทีมของทีมชาติไทยคุณสุทินบัวตูมนะครับ อาลีมาบาดอฟครับยิงคนแรก ครับซ้ายหรือขวาอ้าวยิงมาติดมือของทางอารุณเสมบัติครับ โอ้โหจะยิงตรงกลางครับ แล้วอารุณเองก็ขยับตัวเหมือนกันครับแต่ว่ามาโดนมือซ้ายฮะมูฮัมหมัดอุสมานมูซาอยู่ข้างบนนี่ สะใจสุดๆครับ
กลางแขนสองข้างครับเอาให้เป้า ใหญ่ที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ ถ้าเขายิงแบบไม่เน้นทิศทางเอาหนักเข้าว่านะครับของเราคนแรกจะเป็นวรศักดิ์ศรีหรั่งไพโรจน์ครับ
วรศักดิ์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ว่า แบ็กมูรดอฟขยับไปขวาแต่ว่าวรศักดิ์ อัดตรงกลางนี่แหละครับ
ได้เปรียบแล้วนะครับ ได้เปรียบแล้วครับหลังจากผ่านไป ฝั่งละ1ลูก
คนที่สองของทาจิกิสถานครับ เป็นอุมารอฟ ซึ่งในเกมเนี่ยได้ลงเล่นไม่กี่อึดใจนะ มารับหน้าที่ยิงจุดโทษคนที่สอง
เหงื่อไม่ออกเลยนะ <laughs> แทบจะไม่เห็นเลยครับ
อารุธเองก็ยืนอยู่บนเส้นประตูนะครับ อุมารอฟยิงติดแขนนิดเดียวครับเกือบปัดได้นะครับ โดนไม่เต็มใบฮะ
ขยับไปทางเดิมเลยครับอรุณ โอ้เนี่ยครับลอด โดน เหนือสะโพกขึ้นมานิดเดียว
จิรวัตรยิงครับ คนที่สองของไทย โอ้ยิงไปติดครับยิงไปติดทางเบกมูรดอฟ
โอ้โห วัดดวงจริงๆครับจุดโทษของฟุตซอลเนี่ยเพราะว่า โอกาสเซฟนี่ก็ <laughs> มีนะครับมีเยอะด้วยเพราะว่าเป้ามันเล็กอ่ะ
ครับ ประตูนั้น กว้าง3 เมตรสูง2 เมตรฮะ
สถานการณ์กลับมาเท่ากันนะครับ ยิงได้ฝั่งละ1ลูกพลาดฝั่งละ1ลูก
ยิงลูกนี้โอ้โหยิงเสียบมุมเลย
ริโซมอฟครับ ริโซมอฟซามาดาน โอ้โหยิงหลังเท้าเลยครับเสียบสามเหลี่ยมลูกนี้ยิงดีครับ กลายเป็นทาจิกิสถานที่กดดันเราบ้างนะครับตอนนี้เขาพลิกขึ้นมานำ 2-1 ณรงค์ศักดิ์วิงวอน ยิงเพื่อตีเสมอครับ
โอ้ไปตรงตัวครับไปตรงตัวเบคมูรดอฟครับ
โอ้โห ติดเซฟทั้งคู่เลยครับสองคนทั้งจิรวัตรแล้วก็ณรงค์ศักดิ์ ทางเดิมเลยครับทางเดียวกัน โอ้โห คนที่สี่ เราเหมือนกับ
เปลี่ยนผู้รักษาประตู
เปลี่ยนผู้สาประตูครับ
เอาคทาวุฒิหานกพาลงมาโอ้โหเด็กเขาก็ยังยิงเบียดเสาเข้าไปจนได้ครับกัปตันทีมครับซาโลมอฟ
คนต่อไปนี่บังคับให้เราต้องเข้าแล้วนะครับ
สุภวุฒินะ
ต้องเข้านะครับ
หลอกสวยฮะ หลอกประตูไปคนละทาง
ไล่มา2-3ครับ ยิงดีมากครับสุวุฒิ แต่จะช่วยทีมได้หรือเปล่าต่อให้ เราได้หายใจอีกเฮือกหนึ่งครับ คนสุดท้ายของทาจิกิสถาน ถ้าเขายิงเข้าชนะเลยนะครับ คทาวุฒิ เซฟไว้ได้โอ้โห
ยังป้องกันได้ครับ ว่า น่าจะด้วยเท้าเลยครับ ยังมีลุ้นอยู่ยังมีโอกาสอยู่ครับทีมไทย
โอ้โหนี่เขายิงเพื่อเข้าชิงเลยนะครับลูกนี้ ซาโครอฟซัดมาทางขวามือของคทาวุฒิแล้วคทาวุฒิอ่านทางถูกครับ เรายังต้องลุ้นต่อนะครับคนสุดท้ายของเราจะต้องยิงให้เข้าเพื่อจะดวล sudden death ต่อครับ ดูครับว่าจะพลิกกลับมา3เท่ากันหรือเปล่า ของเราเป็นอิทธิชาครับ
อิทธิชาประภาพันธ์ ยิงลูกนี้ โอ้เข้าประตูจนได้ครับมาเหมือนจะอ่านถูกครับแบ็กมูโรดอฟ แต่ว่าลูกยิงของอิทธิชานั้นทั้งแรงและก็ทั้งแม่นนะ
โอ้หายใจโล่งไปอีกเปลาะหนึ่งกลับมา3เท่าครับ ต้อง sudden death กันต่อนะครับ ครับดูว่า ทางคทาวุธจะ มหาอุดให้เราได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าของเขา น่าจะเป็น ทางด้านของอูมารอฟครับ อูมารอฟ อับโคเคยุม คทาวุธ
น่าขยับไปก่อนนะเราเห็นทางซะก่อนเนี่ย
ขอไปครับเป็นคูซีเอฟครับคูซีเอฟอูเมก
คราวนี้เราก็ ต้องไม่พลาดนะครับ ยิงจากระยะ 6 เมตร พานัทกิติพานุวงศ์ ขอให้แม่นนี่ครับแล้วหลอก แบ็กมูราดอฟไปคนละทางด้วยครับ บีบหัวใจคนทั้งคนยิงแล้วก็คนรับเลยครับ
เราจะกดดันเขาได้ก็ต่อเมื่อเขาพลาดก่อนนะครับ
คนยิง2ประตูฮะ คูจาเยฟ
เรากลับมาเปลี่ยนมาใช้อารุธนะครับ
ก็ยังเขาก็ยัง
ยิงเด็ดขาดจริงๆ
เห็นนะ
<laughs> เรานี่สลับนะครับ อารุธกับ ทางด้านของคทาวุธครับ
อลงกรณ์จันทร์พร คนที่7ของไทยฮะ โอ้ก็แม่นนะ ว่าแล้วเบคมูราดอฟเองก็อ่านผิดด้วย
ยิงดีมากครับวางเท้าซ้าย ยิงเบียดเสาเข้าไปเลย โหแต่3คนหลัง เราเหนื่อยนะครับเพราะว่าเราต้องยิงเพื่ออยู่ ยื้อต่ออ่ะ เขาคนแรกเขายิงก่อนเขาไม่พลาดเลยครับกดดันเราพอสมควร อ้าวดูเหมือนทางเขาก็จะเปลี่ยนผู้รักษาประตูเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้นะครับต้อง ดูจังหวะของเราก่อนครับ คทาวุธครับ
นี่เป็นซาลิมอฟ ครับยิงอ้าวมาติดซะแล้วครับโอ้โห เสี่ยงโดดออกมาเลยครับ แล้วก็ติดเท้าขวาของทางผู้รักษาประตูของไทยอรุณเซนบัตร
เป็นคทาวุธครับ
เป็นคทาวุธครับขออภัย
จังหวะนี้สลับเอาคทาวุธลงมาเอาละครับตอนนี้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบบ้างแล้วครับยิงเพื่อชนะนะครับหลังจากที่3คนที่ผ่านมาเรากดดันยิงเพื่อตีเสมอมาตลอด คราวนี้ครับ เป็นโอกาสของเราบ้างแล้วครับแล้วทางอุซเบกิสถานขออภัยครับทาจิกิสถานเปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยครับ
ถ้าเปลี่ยนก็เป็นอาลีคูลอฟนะครับ
โอ้โหเขาจะดู
น่าจะเช็ค video support ว่าเราอยู่ที่เส้นหรือเปล่าฮะ เนี่ยครับเท้าของคทาวุธ เท้าซ้ายอ่ะยังแตะเส้นอยู่ฮะ แต่เป็นช่วงจังหวะที่ดีดเท้าลงมา
ให้ครับ
เป็นจังหวะที่ดีดออกมาจากเส้นประตูพอดีฮะ
เอาละครับ
เอาละครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่ส้นเท้าของทาวุธอยู่นะครับ ดูครับว่าเราจะ ตัดสินได้หรือเปล่าจากหมัดนี้
ณรงค์ศักดิ์ครับยิงเรียบร้อยครับโอ้โห มาจากที่ทำเอาอึดอัดในช่วงของการยิง5คนแรกนะครับมาถึงตรงนี้ทีมไทยครับโดยณรงค์ศักดิ์วิงวอนครับ ยิงให้กับทีมชาติไทยนั้นเอาชนะไปได้จากการโดนลูกโทษที่จุดโทษมูฮัมหมัดอัสมันมูซาโอ้โหดีใจสุดๆเลยครับ
6-5นะครับเราชนะดวลลูกโทษที่จุดโทษหลังจาก ในเวลาปกติแล้วก็ต่อเวลาพิเศษเสมอกัน3-3ทีมชาติไทยของเราครับ ได้ผ่านเข้าไปชิงฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในวันอาทิตย์นี้ครับรอพบผู้ชนะระหว่างอุซเบกิสถานกับอิหร่านนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าสถานการณ์เราตกเป็นรอง ทั้งในเกมแล้วก็ในการดวลลูกโทษที่จุดโทษครับแต่ก็เอาตัวรอดนะครับ แมวก้าวชีวิตจริงๆแล้วในที่สุดทะลุเข้าชิงจนได้ครับ
ก็เป็นการเข้าชิงเป็นสมัยที่3ของทีมชาติไทยเจอใครนี่ก็ช่วงเด็กวันนี้จะได้ทราบครับว่าจะเป็นอิหร่านหรือว่าอุซเบกิสถานก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของทีมฟุตซอลไทยชุดนี้ครับ